วันนี้นะคะเราก็ออกจากเวียนนาแล้ว วันนี้เราก็ไปเอารถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปที่เมือง
ฮอสตัดค่ะ
ระหว่างทางไปฮอลสแตทนะคะ แล้วก็จะแวะก่อนใช่ไหม
ใช่ เราจะแวะ
ชื่ออะไรซี่ซี่วะ
ทะเลสาบที่ชื่อกรูเนอร์ซีนะคะ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
กูเนอร์ซีกูเนอร์ซี Lake เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าตอนนี้นะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เราก็เลยแวะกินแมคโดนัลล์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เรารอแมคโดนัลล์นะคะ แมคโดนัลล์ที่นี่คนเยอะมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นปั๊มใหญ่ด้วยนะ พอเป็นปั๊มใหญ่แล้วก็เลยคนจอดเยอะมากเลย ทริปนี้นะคะเรามาทั้งหมด ห้า คนนะคะ บ้านเราบวกกระเป๋าอีกเยอะมากนะคะทำให้รถที่เราเช่านะคะ ต้องเป็นรถตู้แบบนี้ค่ะ เราเช่ารถตู้แบบนี้นะคะ ก็นั่งได้ ห้า คนแบบกว้างขวาง แล้วข้างหลังก็เก็บสัมภาระได้อย่างดีมากเลยค่ะ นี่คนขับของเราก็คือน้องนิวนะคะ
อ้าวไม่ใช่ฉันเหรอ
รถรถ
bye bye พี่เมียวเจอกันนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ดิรอด้วย
ไออันนี้จะเป็น สิ่งที่ทำให้คนขับของเราไม่ง่วงนะคะ นั่นก็คือเยลลี
ไม่ใช่น้ำมันนะคะ
่ เยลลี่แบบเปรี้ยว
อร่อยไหมอันนี้ของเยอรมันเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นรถที่มีความเก่าแล้วนะคะ เป็นรุ่นเก่าแล้ว แต่ว่าความไฮเทคนะคะ ยังล้ำกว่ารถในไทยมากนะคะ เราเราต่อเสียบปลั๊กไปนะคะ และปลั๊กอันนี้นะคะ เป็น Type
C
Type C นะคะ แล้วก็พอเสียบเข้าไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเปิด map ตรงนี้นะคะ กดสตาร์ทปุ๊บ อ่า map โชว์ที่หน้าจอทันทีเลยนะคะ
โอ้โหไหน
เงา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 นี่ไง
ไม่มี
นี่ไงขึ้นแล้วอ่ะ
อ๋อ
นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถที่จะเปิดเพลงฟังในนี้ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องซิงค์เซิงอะไรเลยเหรอ
เปิดเพลงให้ดูนะคะ
ไม่ต้อง Apple
มันซื้อด้วยสาย
จริงๆจริงๆรถในไทยมันก็ทำได้แหละ
CarPlay อะไรเหรอ
แต่แค่อันนี้มันเป็นความตื่นเต้น <laughs> ในการท่องเที่ยว หนึ่งยกขึ้นยกขึ้นอย่างนี้อ่ะหนึ่งสอง
แม่หลุด แม่หลุด แม่เข้ามาแม่
สาม
เฮ้ย มันง่ายไปปะวะ
สี่ห้า
แม่หลุดเรื่อยเลย
ห้าหกเยี่ยมเยี่ยม เจ็ด
นิ้วหายไปแล้ว
แปด
หวานหมอลำหมอลำ
เก้าบอกไปมาบอกไปมา สิบบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปไปที่ภูเขา นิ้วหายไป
ไหน
ป้าจะเดินหนีมาทำไมเนี่ย
ไหนไหนป้าลองเป็นเจ้านางดิ
เข้ามา
เจ้านางเจ้านาง
แล้วก็มาถึงกรูเนซี่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกไหม จอดรถไว้ตรงนี้แล้วเราก็ต้อง trail กันเล็กๆนะคะ เดินกันนิดนึง แต่ตอนนี้เรากำลังงงว่ามันไปทางไหนนะคะ เห็นป้ายนี้เขียนว่ากรูเนซี่ไปทางนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกัน แต่ว่าวิวข้างหน้านี้สวยมากเลยนะคะ มียอดทิวสนนะคะ แล้วก็เห็นเป็นยอดภูเขาหิมะไกลๆนะคะ เดี๋ยวเรา โอ้เดี๋ยวเราจะเดินผ่านทางนี้กันค่ะทุกคนดู จังเลย อากาศสดชื่นมาก เดินเข้ามาในนี้เราก็รู้สึกอากาศเย็นกว่าตรงข้างนอกมากเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน ในป่าในเขาเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเราเดินบนทางถนนนะ จริงๆที่นี่มีอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปได้เหมือนกันนะคะ เป็น trail ถ้าเกิดแบบเป็นสาย hiking หรือ trekking เนี่ยก็ ไปเดิน trail นั้นได้ แต่วันนี้เราลองเลือกเดินมาทางนี้นะคะ ภาพข้างหน้าก็คือสวยมากเลยนะคะ อืมเราก็จะเห็น เอ่อภูเขานะคะ ไปตลอดทางเลย เป็น trail ให้เราเดินเข้าไป คิดว่าน่าจะเดินประมาณหนึ่งกิโลนะ เมื่อกี้ถามฝรั่งที่เดินออกมานะคะ ทุกคนไปนู่นแล้วค่ะไม่ต้องวิ่งแล้ว วิ่งตามเขาก่อนนะ ไปไม่ทันหมดแต่เมา เดินเดินมาเราก็เจอวิวนี้ค่ะทุกคน มันสวยมากอะ ดูดิ สวยจริงๆเลยอะ นี่เราเดินมาจากทางนู้นน่ะ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เราเดินกันมาไกลเท่าไหร่แล้ว
น่าจะสักห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเองเหรอ
ใช่แต่เราแวะถ่ายรูปกันทุกจุดเลยค่ะพี่น้องใช่ค่ะ
จริงเหรอแค่ห้าร้อยเมตรเองเหรอ
ดูดูคนนั้นดูคนนั้น
ฮี ไปงานไทยอีกเหรอ เรามาได้นี่ก็เอาอะ My gosh เออหนาวจริงนะจริงหูมันก็เย็นมากเลยนะ
นี่นี่อยู่เฉยๆเห็นปะ
กูจะเป็นลม
เขาจะว่าเรามาจากไหนอ่ะ
เรามาจากไหนอะ
เดียนไม่ได้นะ ถ่ายลงไม่ได้นะ เดี๋ยวดราม่า
แม่หาทางลงเจอยัง
เจอแล้วค่ะลงทางนี้ เราเดินเลยทางลงมันไป
ไหนคะ พาไปหน่อยค่ะ
ไป มา เราตามกันมาลูก
หวานทำไมเรามีน้ำแค่นี้อะ นี่เธอพาฉันมาทำอะไร
หวานขอโทษหวานขอโทษ
ก็คือเราเดินทางกันมาประมาณครึ่งโลกนะคะด้วยความที่อยากเห็นคุณมิสซี่เลคนะคะ ก็หวานนี่เขา proud represent มากเลยค่ะที่ต้องมานะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
มีน้ำสวย
ใช่
reflection
สรุปคือ
สรุปคือสิ่งที่เราเจอคือ
น้ำแห้ง
ไหนน้ำแกไหน
หวานขอโทษ
น้ำอยู่ไหน
หวานขอโทษ
หวาน เดินมาตั้งไกลหนาวก็หนาวน้ำไม่มีเลยนะคะทุกคนเดือนนี้เดือนอะไรนะ เดือน March
อย่ามานะคะ
อย่ามานะคะเดือน March อย่ามา
อย่ามาอย่ามา กรุณามา
ต้องมาช่วงไหนดีอะน่าจะแบบช่วงสปริงไหม
กรุณามาช่วงพฤษภาอะไรอย่างงี้เป็นต้นไปนะคะ
เออ คือเดือนนี้นะคะทุกคนอ่าก้าวไปกับเมี่ยวขอแนะนำนะคะเดือน March นะคะ ไม่ต้องมานะคะอย่ามาค่ะทุกคนนี่คือทะเลสาบเหรอคะอะไรก่อน
อย่ามา
หนาวมากเลยอะทุกคนที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนี้นะคะก็คือ reflection ของภูเขานี้ สวยมากเลยนะเนี่ยขนาดไม่ใช่ฤดูน้ำนะยังสวยขนาดนี้เลยอะเดินเข้ามาตรงนี้ก็คือบริเวณที่ทุกๆคนเขามานั่งพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปกันนะคะทุกคนหรือว่าจะเอาอาหารมานั่งปิกนิกก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครเดินเทรลอีกอันนึงนะคะก็จะมาจากฝั่งนี้ค่ะนี่เขาจะเดินจากฝั่งนี้นะคะแต่เราเดินมาอีกฝั่งนึงเนาะมันก็จะโผล่มาตรงนี้นะคะก็คือมาที่เดียวกันค่ะทุกคนบรรยากาศตรงนี้เงียบสงบแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะถ้าไม่กลัวเปียกเนี่ยเอามือแตะน้ำดูไม่ว่ามันต้องเย็นแน่ๆ โอ้ย น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารีบเดินกลับกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะเริ่มมืดแล้วอากาศมันก็จะเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ สี่ห้าโมงนะคะ ถ้าเกิด sunset แล้วเนี่ย ในนี้ก็จะมืดมากเลยนะคะ ก็จะอันตราย ถ้าเกิดมาที่นี่นะคะ เมี่ยวก็จะแนะนำว่าให้ดูเวลา sunset ดีๆว่าเขาจะปิดกี่โมงนะคะ แวะพักรถนะคะ เรากินกาแฟกันสักหน่อยนึง เมี่ยวเอา เอ็กซ์ แอล ไฟว์ เลยละกัน เอาอันนี้ เอา hot chocolate โอเค แล้วไงต่อ ให้เลือก product นี่เลยของเมียวอันใหญ่เลย มีฝาอยู่ตรงนี้
พี่เมียวชอบชาพีช
อันนี้ก็เป็นแผนที่ขับรถนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ scenic route ของประเทศออสเตรียนะคะ นี่เราเริ่มกันตั้งแต่เวียนนะ ตรงนี้เวียนเนาะ แล้วเราก็จะไปจบกันที่อินสบรุกตรงนี้นะคะ เราจะวิ่งแบบ เป็นทางแบบนี้ แล้วก็วิ่งย้อนกลับแบบนี้นะคะ ทริปนี้จะเห็นได้ว่าประเทศนี้นะคะ ก็มีธรรมชาติที่สวยมาก ทางแต่ละทางเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยยอดเขาชื่ออะไร ตั้งแคมปิ้งได้ไหมนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้ามา road trip ที่ออสเตรียเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อิ่มเอมกับธรรมชาติสุดๆค่ะ แล้วก็ตลอดสองข้างทางเนี่ยเราก็จะเห็นภูเขา แบบนี้ค่ะ มาตลอดทางเลย บางยอดก็ยังมีหิมะอยู่เลยดูสิ